โอ้ย สวัสดีพี่น้อง เจ็ดโมงเช้าฝนยางแห้งเลย แม่น้อยมีนัดขับรถเจ็ดโมงครึ่ง โทรไปคืนนัดก็บ่ได้ ฝนเพิ่งมาวัง หกโมงครึ่ง แห้งพร้อมบัดนี้ เซ็งเด้ ที่จริงก็บ่แม่นเจ็ดโมงครึ่งดอกแต่ว่า ที่จริงแม่น้อยน่ะจะได้ขับตั้งแต่วันศุกร์บัดนี้ คนครูที่สอนแม่ย่น้อยน่ะลูกเลาป่วย เราก็เลยลาหยุด เราก็เลยให้เวลาใหม่มันก็เลยเป็นเวลายามมื้อเช้าบัดนี้ฝนตก ตอนตีห้าตื่นมาก็บ่มีฝนเดะ ยกเว้นแต่แห่ Försiktigt บอกเพิ่นย่าง บอกว่าเอาร่มบ่บ่ว่าซั่น เปียกหมดพอดีว่าสิฮอดรถ แห้งขึ้นแห้งขึ้นบัดนี้ โทรคืนเวลาก็บ่ได้ ฟ้าก็ฮ้องฮึมๆอยู่พี่น้อง ลม หนาวแหน่จักหน่อย แต่ว่าทางพู้นมันพัดแจ้งออกแล้วล่ะส่วนทางพู้นทางพี้ ยังมืดอยู่ อ๋อจั่งใดก็สู้คือเก่าล่ะ มันเลื่อนนัดบ่ได้เราก็เสียดายเงินเนาะตั้งว่าเจ็ดร้อยเก้าสิบโครน สองพันกว่าบาท ถ้าพ่อใหญ่เอารถมา อ้าวได้ยินเสียงแห้งเขาแห้งเขาได้ยินบ่พี่น้อง กระเด็นกระดอนเข้ามาฮอดประตูพี่ เดี๋ยวแม่น้อยแล่นไปขึ้นรถก่อนพี่น้อง ยังตกแรงยังฮึมฮึมอยู่เลยนะ โอ้ยบ่เหงาหาวนอนพี่น้องเอ้ย ว่าแต่โมงเจ็ดนาทีหนึ่งเนาะ เจ็ดโมงเจ็ดนาที เวลาปกติส่ำนี้กำลังฝันแสบเลยจ้า แต่ว่ามันแจ้งแล้วได้ทั้งนั้น Den har gjort det okej, inte mörkt som här. Hoppas nästan blir bra. ข้างหน้ามันแจ้งแล้ว แต่ว่าทางนี้ยังตกแห้งแล้วก็ยังหึมๆอยู่ สู้ค่ะ เสร็จจากนี้ก็จะไปแวะซื้อกับข้าวได้เรียนเสร็จแล้ว ว่าแวะซื้อผักซื้อผัก มึงสิได้ไปซื้อร้านแขกหรือสิซื้อร้านใกล้ๆนี่ หม่องวงเวียนเมื่อกี้นี่ก็บ่จัก คันฝนตกก็ย้านได้ซื้ออยู่ร้านใกล้ๆอยู่ มันแฉะมันเฉอะ เยอะแยะเดินยาก เรียนขับรถสู้ตายสู้ตาย กินกาแฟกันพี่น้อง รอเวลา มีเครื่องชงกาแฟอย่างดีนะ อยากกินอะไรก็ชง กดเอาแม่น้อยกินคาปูชิโน่ค่ะ กินกาแฟรอเวลาก่อนเด้อ หมดเวลาแล้ว รอพ่อใหญ่มารับนะคะ ขับคันนี้ค่ะ หมายเลขหกสิบหกนะคะ หมายเลขหกสิบหก บางที่ก็หกสิบเก้า เมื่อนี้ขับคันแรกเข้าซองแล้ว รอพ่อใหญ่มารับเลยบ่ยางเข้าไป ปกติพ่อใหญ่สิมาก่อนแล้วเด้ วันนี้มาช้านะ รอแล้วก็สิไปซื้อผัก ซื้อ ผักแหละ แต่ว่าอย่างอื่นมันมีหมดแล้วเหลือแต่ผักแม่น้อยสิไปแวะซื้อผัก อาจสิซื้อห้างนั่นแหละ เพราะว่าได้สิซื้ออั่นวิปปิ้งครีมไปนำ เพราะว่ามื้อนี้สิกินรังผึ้ง ขนมรังผึ้ง พ่อใหญ่เลากินรังผึ้งเป็นอาหาร เป็นอาหารอิ่มเลยนะคะ บ้านนี้เขาสิกินรังผึ้งหรือว่ากินแพนเค้กเป็นอาหารหลัก เป็นอาหารที่กินแทนข้าวไปเลยเนาะ เดี๋ยวรอพ่อใหญ่มาก่อนนะคะ ซื้ออันวิปปิ้งครีมอยู่ปั๊มน้ำมันใกล้บ้าน อันหนึ่งยี่สิบสามโครนได้ลอตโต้มาอันหนึ่ง เพราะว่าแม่น้อยไปซื้ออยู่ในห้าง มันบ่มี มันมีแต่แบบเราไปปั่นเอง มันบ่มีแบบสเปรย์ เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรจะถึงบ้านแล้วนะจ๊ะ นู่น ซื้อแต่ผักนิดหน่อย กับแนวขนมปังมากินกับ <coughs> กาแฟกับพ่อใหญ่ช่วงบ่ายค่ะ มังที่แรกว่าสิเฮ็ดขนมปัง เอง เอาเอาไปเอามาซื้อเอาซะยี่สิบบาทหนึ่ง ยี่สิบโคนหนึ่ง เดี๋ยวมื้อหลังจั่งเฮ็ดขนมปังกระเทียมให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันขึ้นบ้านก่อนนะ อีกสองนาทีสามโมงเช้า หิวข้าวบ่หิวอยู่ เดี๋ยวค่อยไปค้นหาแนวกิน ตอนนี้ขึ้นบ้านไปก่อน ได้อะไรมามั่ง แกรดแด้หรือว่าวิปปิ้งครีม ขนมกินกาแฟช่วงบ่าย สเปียนอตหรือว่าผักขมที่ว่าพี่นกขี้โอกินนั่นแหละพี่น้อง ผักซีลาวสองห่อ อันนี้บะเขือเทศหน่อยบะเขือเลนบ้านเฮานะ สองแพ็คยี่สิบห้าโคน ต้นหอม บักนาวแพงอยู่ บักนาวตั้งสามหน่วยสิบสองโคนแพงกว่าร้านแขก ร้านแขกอะห้าหน่วยสิบ แต่ว่ามันบ่มีเราก็เลยต้องซื้อเนาะพี่น้อง บ่ซื้อผักหลายอาทิตย์นี้เพราะว่า มันสิ Midsommar วันศุกร์ ซื้อมาพอได้กิน นิดหน่อย หมูบด กำลังจะทำเมนู วันนี้สิกินกับขนมฮังผึ้ง ต้องเหลือตู้อันช่องแช่ ของให้พ่อใหญ่ของมื้ออื่นพ่อใหญ่สิจ่ายอาหารพวก กินกับ Midsommar เนาะเพราะว่าอาทิตย์นี้น้องขวัญโอ้ Midsommar ปีนี้ น้องขวัญสิมากินนำ เขามาวันศุกร์ สุดปีนี้หน้าร้อนกินกันสองคนตายายอะไรซื้อไผ่มาพี่น้อง ไผ่แอปเปิลเอาขึ้นมามันสิเละ ไว้นี่ก่อน เฮ้ย ร้อน ฝนตกอยู่กับร้อน มึงเด้อ ลอตเตอรี่นะ สิได้สวบนำเขาว่าเขาให้ฟรีก็เลย โอ้ย มันคือมาคนละรูปจังเสีย พี่น้องจ๋า มันจะได้เลียเหรอ บ่ได้กินดอกจักว่าขนาดเขาให้ของขวัญมาก็บ่ได้ อันนี้เขาให้ฟรีมาก็ยังบ่ได้อยู่ เบิ่งมาเบิ่งพี่น้อง มันต้องได้คือกันสามอย่าง ลอตเตอรี่ใหม่มันก็มาสองอัน ไอศกรีมมาอันหนึ่ง ที่เป็นรูปตุ๊กตาหมีนั่นคันนั้นมีคันเราได้สามอันเราได้ไปออกทีวีไปจับรางวัลนะคะ ในโทรทัศน์ อันนี้ก็ จานใส่ขนมบ่ได้มันมาอย่างละสอง ถังน้ำมันก็มาสอง แล้วก็เครื่องดื่มมาหนึ่งคันมาอย่างละสามนะคะเฮาสิได้นะคะ พอดีไปซื้อวิปปิ้งครีมเมื่อกี้แหละ โชคบ่ดีบ่หมานเลย ไม่หมานเลย คนบ่มีดวงพี่น้องเอ้ย เหือบ่ออกบ่ได้ดอกเงินนั่น เนาะบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง ก็ได้ผักมาไว้กินแล้วจ้ะแม่น้อยจะไปหาเฮ็ดกับข้าวกินข้าวก็ได้จ้า รักนะจุ๊บๆ